คลิปนี้มาดูกฎหมายทรัพย์สินกันต่อนะครับ ในบับสี่เนี่ยกฎหมายทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ดูภาพรวมให้ได้ก่อนนะครับ ภาพรวมของกฎหมายทรัพย์สินก็คือนี่นะฮะที่บอกว่าแบ่งเป็นลักษณะลักษณะเนี่ย ถามว่าแบ่งออกเป็นกี่ลักษณะครับ ก็ต้องตอบนะได้ว่าแบ่งออกเป็นแปดลักษณะครับ ในแปดลักษณะเนี่ยผมจำได้ง่ายๆเลยนะฮะก็คือเบ็ด กำครองพาสี่แล้วใช่ไหมอาเหนือเก็บติด เนี่ยเบ็ดกำของครองพาอาเหนือเก็บติดเนี่ยนี่คือโครงของ บับสี่นะในเรื่องของกฎหมายทรัพย์สินซึ่งที่บอกว่าเบ็ดก็คือบทเบ็ดเสร็จทั่วไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบ็ดแล้วก็อากรรมอ่ะกรรมคืออะไรฮะกรรมก็คือลักษณะสองก็คือกรรมสิทธิ์เห็นไหมชัดไหมฮะเบ็ดกรรมครองครองคืออะไรฮะ ครองก็คือนะก็คือสิทธิครอบครองนี่ครับก็คือครอบครอง ลักษณะสามเบ็ดกรรมครองนะฮะแล้วก็พาพาก็คือลักษณะสี่ภาระจำยอมนะสิทธิภาระจำยอมนะอานะสิทธิอาศัยนะลักษณะห้านะอาเหนือเหนือเหนือสิทธิเหนือพื้นดินนะสิทธิเหนือพื้นดินนะ อาเหนือเก็บ สิทธิเก็บกินนะแล้วก็สุดท้ายนะลักษณะแปด ติดก็คือภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจำแปดคำเนี่ยเราได้โครงแล้วนะครับคราวนี้พอเราได้โครงแล้วเนี่ย ในคลิปนี้ผมอยากจะให้ดูนะ ว่าทรัพย์เนี่ยนะทรัพย์ที่ทรัพย์สินที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะในเรื่องของทรัพย์ที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะครับ มันมีทรัพย์เพียงแค่ ถ้าจะมองนะ ที่แบ่งเป็นแบ่งประเภททรัพย์หลักๆเนี่ย มันก็จะมีอสังหาริมทรัพย์กับสังหาริมทรัพย์ต้องเรียกว่าเท่านั้นนะก็คือมันเป็นทรัพย์ที่เราเราสามารถที่จะแบ่งแยกได้อะนะ แบ่งแยกได้ยังไงครับก็คือแบ่งแยกทรัพย์ที่เป็นอสังหา อสังหาริมทรัพย์คืออะไรครับอสังหาริมทรัพย์คือนี่ครับถ้าไปดูมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบอกว่าอสังหาริมทรัพย์หมายถึงที่ดิน ใช่ไหมส่วนและเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอสังหาริมทรัพย์หมายความว่าที่ดินเพราะฉะนั้น พอพอเวลาเราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ก็หมายถึงที่ดิน นะครับ ส่วนสังหาล่ะครับสังหาริมทรัพย์หมายความว่ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาเห็นไหมทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาอันนี้ผมให้ให้ทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนง่ายๆอย่างนี้นะจับตรงนี้ให้อยู่นะฮะ คือจับโครงให้ได้จับความหมายให้อยู่เอาละครับเมื่อเราจับโครงได้นะว่าในบับทรัพย์สินบับสี่เนี่ยมี นะมีอะไรบ้างมีกี่ลักษณะมีเบ็ดกำคลองพาอาเหนือเก็บติดแล้วนะนะแล้วก็มาดูว่า เออทรัพย์เนี่ยนะ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจเลยเนี่ยในทางกฎหมายเราแบ่งทรัพย์ออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือ นะกลุ่มที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งได้แก่ที่ดินกลุ่มที่สองเราเรียกว่าสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์คืออะไรครับก็คือ ทรัพย์ที่ไม่ใช่ที่ดินแค่นี้เองอ่ะเนี่ยนิยามง่ายๆให้ความหมายง่ายๆ แต่ความหมายง่ายๆอย่างนี้เนี่ยถ้าเบื้องต้นนะ ไม่ทำความเข้าใจให้ชัดเนี่ย เราก็จะเวลาเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มพูนความงงงวยไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดสร้างความเข้าใจได้ชัดเจนอย่างนี้นะ เอาละเรามาต่อกันต่อใน step ที่สาม อพอเราทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยในบับสี่ที่เราเรียกว่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย คำว่านะทรัพยสิทธิ์ดูมาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย ทรัพยสิทธิ์ทั้งหลายนั้นท่านว่าจะตั้งขึ้นนะจะก่อตั้งขึ้นได้ก็แต่ด้วยอาศัยอำนาจในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นนี่นะ อันนี้เป็นบทบัญญัติที่เป็นพื้นฐาน ที่วางเอาไว้เพื่อที่จะ กำหนดว่า เรามีคำว่าทรัพยสิทธิ์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ คำว่าทรัพยสิทธิ์คืออะไรครับ ทรัพยสิทธิ์ก็คือสิทธิที่เหนือตัวทรัพย์ นะสิทธิที่เหนือตัวทรัพย์สิทธิที่อยู่กับตัวทรัพย์สิทธิที่เกี่ยวเนื่องกับตัวทรัพย์ สิทธิ ในตัวทรัพย์ และตัวทรัพย์คืออะไรครับ ตัวทรัพย์อย่างที่ได้เรียนเมื่อกี้นะนะทรัพย์ก็คือเราแบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมอสังหาริมทรัพย์กับสังหาริมทรัพย์ อสังหาคือที่ดินนะสังหาก็คือทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่อสังหานะ ถ้าเราเข้าใจความหมายของคำว่าอสังหากับสังหาได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มความเข้าใจให้เราอีกเปราะหนึ่งอสังหาหมายความว่าทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ที่ดินเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ สังหาคือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นทรัพย์ใดที่เคลื่อนที่ได้เราเรียกว่าสังหาเห็นไหมแต่ก็มันก็จะมี ข้อยกเว้นข้ออะไรต่างๆก็เอาไว้อีกทีหนึ่งทำความเข้าใจ ในเบื้องต้นให้หนักแน่นอย่างนี้ก่อนนะครับ คราวนี้คำว่าทรัพยสิทธิ์สิทธิที่เหนือ ตัวทรัพย์เนี่ยนะ ในในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยนะครับพอบอกว่าสิทธิที่เหนือตัวทรัพย์ สิทธิเหนือตัวทรัพย์มีอะไรบ้างนะในในในมาตรานี้ก็บอกว่า จะก่อตั้งได้เนี่ยนะจะต่อก่อตั้งขึ้นได้หมายถึงจะมีได้เนี่ยก็แต่ด้วยอาศัยอำนาจในประมวลกฎหมายนี้ให้มีนะนะหรือกฎหมายอื่นให้มีอ่ะนะคราวนี้ในประมวลกฎหมายนี้เนี่ยในบับนี้โดยเฉพาะเอาบับนี้ก่อนนะให้ชัดก่อนทำความเข้าใจให้ชัดก่อนว่าทรัพยสิทธิ์ที่ เป็นสิทธิเหนือทรัพย์สินเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่าเมื่อกี้ผมให้ ให้ให้ให้จำ keyword ไว้แล้วนะเบ็ดกำครองพาอาเหนือเก็บติดเห็นไหมจำได้ไหมฮะ ถ้าจำได้นะตัดคำว่าเบ็ดทิ้งไปก่อนตัดคำว่าเบ็ดนะ พอตัดคำว่าเบ็ดทิ้งเนี่ยเจ็ดตัวที่เหลือนั่นแหละคือทรัพยสิทธิ์ครับ เข้าใจไหมฮะชัดไหมฮะ เจ็ดตัวที่เหลือก็คือกำครองพาอาเหนือเก็บติด เจ็ดตัวนี้คือทรัพยสิทธิ์ในในประมวลกฎหมายนี้ในบับนี้เอางี้ดีกว่าชัดเจนไหมฮะ นะเจ็ดตัวนี้นะเพราะฉะนั้น กรรมครองพาอาเหนือเก็บติดเนี่ย ตรงนี้เป็นสิทธิ์ครับเป็นเรื่องของสิทธิสิทธินะกรรมสิทธิ์ก็เป็นเรื่องของสิทธินะ ครอบครองนะครอบครองก็เป็นเรื่องของสิทธิ์เปิดให้ดูดีกว่าเพื่อที่จะให้เห็นนะฮะภาพกรรมสิทธิ์ก็เป็นเรื่องของสิทธินะที่มีอยู่เหนือตัวทรัพย์ถูกต้องไหมนะกรรมสิทธิ์นะกรรมสิทธิ์เนี่ยจะต้องมีอยู่เหนือตัวทรัพย์ตัวทรัพย์ที่เราบอกว่าคือตัวที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และก็ตัวที่เป็นสังหาริมทรัพย์ด้วยกรรมสิทธิ์นะ กรรมสิทธิ์เนี่ยจะมีอยู่เหนือตัวทรัพย์สองประเภทนี้เลย นะถ้าถ้าเริ่ม step ที่สี่จำให้ได้นะก็คือทำความเข้าใจว่า สิทธิทรัพยสิทธิ์นะที่ในบับสี่เนี่ยบัญญัติไว้เจ็ด เจ็ดตัวด้วยกันเนี่ยเจ็ดสิทธิ์ด้วยกันเนี่ยสิทธิ์ตัวแรกคือกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์มีอยู่เหนือตัวทรัพย์ที่เป็นทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์จำให้ได้ก่อนกำหนดให้ได้ก่อนนะฮะคราวนี้ครอบครองนะเบ็ดกรรมครองครอง ครองก็คือสิทธิครอบครอง สิทธิครอบครองเนี่ย ก็มีได้ทั้งนะอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ จำแค่นี้ก่อนนะ นะว่าสิทธิครอบครองนะที่บอกว่าเป็นทรัพยสิทธิ์เนี่ยมีอยู่เหนือนะทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์นะ อันนี้นะคราวนี้เป็นกรรมครองเลยใช่ไหมพาภาระจำยอมเนี่ย คำว่าภาระจำยอมก็เป็นสิทธินะสิทธิเหนือตัวทรัพย์นะแต่เป็นสิทธิเหนือตัวทรัพย์ที่เป็นสังอสังหาเท่านั้นอสังหาเท่านั้นนะตั้งแต่ สิทธิภาระจำยอมเนี่ยนะเบ็ดกรรมครองพาพาอาเหนือเก็บติดที่เหลือเนี่ยนะที่เหลืออีกห้าสิทธิ์เนี่ยก็คือภาระจำยอมนะพาสิทธิอาศัยสิทธิอาศัยเปิดดูให้ดูนะนี่อาศัยก็คือสิทธิอาศัยนะ เก็บเหนือสิทธิเหนือพื้นดินนะสิทธิเหนือพื้นดินแล้วก็ เก็บสิทธิเก็บกินแล้วก็ติด ภาระติดพันในอสังหาริมทรัพย์ ทั้งห้าสิทธิที่เหลือนี้ เป็นทรัพยสิทธิ์ที่มีอยู่นะกับทรัพย์ประเภทที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น อสังหาริมทรัพย์คืออะไรครับคือที่ดินเห็นไหมเพราะฉะนั้นทรัพยสิทธิ์สิทธิ์ ห้าตัวนี้เป็นสิทธิ์ที่มีอยู่เหนืออสังหาริมทรัพย์เท่านั้น เราจะไม่พบว่าสิทธิ์ห้าตัวนี้อยู่กับนะอยู่กับสังหาเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีก step หนึ่งที่เราจะต้องอทำความเข้าใจให้ให้ชัดเจนถ้าเราทำความเข้าใจตรงนี้ไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวงงครับ งงนะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะและเมื่อ ทำความเข้าใจตรงนี้ชัดแล้วเรามาดูแต่ละสิทธิ์แต่ละสิทธิ์ครับ กรรมสิทธิ์ทบทวนนะกรรมสิทธิ์เนี่ย กรรมสิทธิ์เนี่ยมีมีได้ทั้งทรัพย์ที่เป็นอสังหาและสังหาถูกต้องไหมนะทบทวนความจำนะ และทำความเข้าใจด้วย แล้วก็สิทธิครอบครอง สิทธิครอบครองเนี่ยมีได้ทั้งทรัพย์สินที่เป็นนะอสังหาและสังหานะจำได้ไหมฮะจำได้นะทบทวนแล้วนะอันนี้ตั้งแต่ภาระจำยอมเป็นต้นไปเนี่ย นะมีได้เฉพาะ ทรัพย์ที่เป็นอสังหาคือที่ดินเท่านั้นอ่าชัดนะฮะ เอาละเมื่อมีความชัดเจนทำความเข้าใจได้ชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรื่องของสิทธิ์เนี่ยนะฮะเรื่องของสิทธิทรัพยสิทธิ์ที่ว่าเนี่ย สิทธิ์ที่บอกมาเจ็ดตัวเนี่ยนะฮะ อย่างที่ได้เรียนนะว่าหนึ่ง สามนะเก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า แปดครับแหมพูดพูดพูดผิดหนึ่ง สอง เก้า แปดเนี่ยก็บอกว่าอ่าจะต้องมีกฎหมายนะรับรองนะจะต้องมีกฎหมายบัญญัติรับรองนะสิทธิ์ในตัวทรัพย์เนี่ยเพราะนั้นสิทธิ์ในตัวทรัพย์ในในในประมวลกฎหมายนี้รับรองไว้ในบับนี้รับรองไว้เจ็ดตัวด้วยกันนะส่วนในกฎหมายอื่นล่ะครับ กฎหมายอื่นที่เราเราเรียนกันนะนะอย่างเรียนต่อยอดนะอย่างกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพยสิทธิ์เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นสิทธิเหนือตัวทรัพย์สิน สิทธิเหนือตัวทรัพย์สินทรัพยสิทธิ์นะพวกลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าแล้วก็มีอะไรอีกหลายตัวที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้เรียนกันไงก็เลยไม่คุ้นเคยอย่างอะไรเนี่ยสิทธิอื่นๆนะนะ <coughs> ก็ว่ากันไปนะตรงนั้นนะแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะฮะว่าตัวหลักๆเนี่ยเราได้ตัวหลักๆไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อยอดได้นะครับ ประเด็นต่อไปที่จะให้เรียนรู้ก็คือ เรื่องของสิทธิแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยทรัพยสิทธิ์แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยอย่างกรรมสิทธิ์เนี่ย กรรมสิทธิ์เนี่ย มีอยู่นะ มีอยู่เหนือทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ด้วย ตัวกรรมสิทธิ์เนี่ยมันหมายถึง ตัวที่เราคุ้นเคยกันมากเลยในชื่อคำว่าใครที่เป็นเจ้าของอะ ใครที่เป็นเจ้าของก็คือคนที่มีกรรมสิทธิ์ ใช่ไหมแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่ใหญ่ เป็นสิทธิ์ที่ใหญ่เหนือตัวทรัพย์ เพราะฉะนั้นใครที่มีสิทธิ์เหนือเหนือทรัพย์สินอย่างกรณีเหนือทรัพย์สินที่เป็น <coughs> อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะนะจัดการเกี่ยวกับตัวทรัพย์นั้นได้กรรมสิทธิ์นะ แล้วก็ สิทธิ์ตัวรองกรรมสิทธิ์นะกรรมสิทธิ์เนี่ยแล้วก็สิทธิ์ตัวรองก็คือสิทธิ์ที่ครอบครองแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ดูก่อนว่า อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชแหมอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชก็คืออำนาจเนี่ยนะ อำนาจของคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยนะฮะ ก็คือมีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์เนี่ยมีกรรมสิทธิ์อย่างเงี้ยนะฮะ กฎหมายตาม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก อันนี้ก็ต้องจำอีกแหละ เวลาจะอ้างอิงเนี่ยนะว่าเนี่ยนะ ภายในบังคับแห่งกฎหมายภายในบังคับแห่งกฎหมายนี่พักไว้ก่อนนะครับ ที่บอกว่าภายในบังคับก็คือมันไปขึ้นอยู่กับกฎหมายอื่นด้วยนะไม่ใช่ว่า ตรงนี้เท่านั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่นะถ้ามีกฎหมายอื่นนะกฎหมายอื่นที่เขียนเอาไว้บัญญัติเอาไว้นะ นะอย่างไรนะก็ต้องไปว่าตามอันนั้นแต่ตอนนี้เราเรียนเรื่องกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์ในบับสี่นะ ได้กำหนดอำนาจของเจ้าของกรรมสิทธิ์ไว้อย่างไรนะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก เจ้าของทรัพย์ทรัพย์สินนะเจ้าของทรัพย์สินก็คือเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ย มีสิทธิ์ใช้สอย เจ้าของทรัพย์สินตรงนี้หมายถึงทั้งทรัพย์ที่เป็นสังหากับอสังหานะเพราะว่าเราบอกเรารู้แล้วใช่ไหมเราเมื่อกี้เราเรากำหนดแล้วใช่ไหมว่าอ่าตัวที่เป็น กรรมสิทธิ์เนี่ยมันมีอ่ามันมีอยู่เหนือทรัพย์ที่เป็นทั้งอสังหาและสังหานะเพราะฉะนั้นนะเจ้าของทรัพย์สินมีสิทธิ์ใช้สอยใครที่เป็นเจ้าของทรัพย์อ่ะเป็นเจ้าของที่ดินนะก็คืออสังหาริมทรัพย์หรือเป็นเจ้าของทรัพย์สินอื่นอย่างอ่ะสังหาอื่นนะอย่างรถยนต์อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยก็ทรัพย์สินทรัพย์สินอื่นนะที่ไม่ใช่อสังหาอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ใช้สอยนะใช้สอยก็คือใช้จริงๆนะ อ่ะและจำหน่ายจำหน่ายก็คือจำหน่ายจ่ายโอนนะก็คือยกให้คนนู้นขายให้คนนี้นะนี่คือจำหน่ายนะจำหน่ายก็คือเอาออกไปจากตัวนะจำหน่ายจำหน่ายอะไรครับจำหน่ายทรัพย์สินของตนนะก็คือใช้สอยก็ได้ไม่อยากจะใช้สอยก็จำหน่ายออกจากตัวไปนะจะโดยขายยกให้อย่างเงี้ยหรือแลกเปลี่ยนก็ว่ากันไปนะเนี่ยก็คือจำหน่ายทรัพย์สินของตนออกไปนะ และ ได้บัญญัติถึงอำนาจนะของเจ้าของกรรมสิทธิ์ไว้อีกว่าได้ซึ่งดอกผลนะทรัพย์เนี่ย มันสามารถที่จะออกดอกออกผลได้นะอย่างอสังหาริมทรัพย์เรามีที่ดินนะเราปลูกเรามีต้นไม้อยู่บนที่ดินซึ่งเราถือว่าเป็นส่วนควบอย่างเงี้ยนะแล้วต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้ที่ผลิตผลได้อย่างเช่นยกตัวอย่างต้นมะม่วงอย่างเงี้ย นะมันก็มีผลมะม่วงผลมะม่วงก็คือดอกผลนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าของต้นมะม่วงใครที่เป็นเจ้าของที่ดินก็จะได้สิทธิ์นะตามกฎหมายอย่างนี้ก็คือว่าได้ดอกผล ใครที่เป็นเจ้าของสังหาริมทรัพย์อย่างประเภทที่เป็นสัตว์ นะเป็นสุนัขอย่างเงี้ย นะเป็นสุเป็นมีสุนัขมีสุกรมีแมวอะไรพวกนี้นะคือคือสัตว์ต่างๆเนี่ยนะก็สามารถที่จะนะ มีดอกผลด้วยเขาเรียกดอกผลนะที่เป็นธรรมชาตินะฮะดอกผลธรรมดานะก็คือนะมีลูก ลูกของสัตว์ต่างๆก็ก็เป็นนะเป็นดอกผลของทรัพย์ใครที่เป็นเจ้าของสุนัขสุกรนะแม่ไก่อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเป็นนะ เป็นเจ้าของดอกผลนั้นด้วยนี่ดอกผลนะได้ซึ่งดอกผลของทรัพย์สินนั้นนะกับทั้งมีสิทธิ์ติดตาม ติดตามและเอาคืนไอ้ไอ้คำว่าติดตามและเอาคืนเนี่ยมันคืออะไร ก็คือถ้าเกิดมีคนที่นะมาล่วงละเมิดในทรัพย์สินมาขโมยไปอย่างเงี้ยหรือมาหรือมาได้ทรัพย์สินจากเราไปจากการเช่าก็ดีนะจากการที่มายักยอกมามาทำนะทำทุจริตอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของเราเนี่ยแล้วก็มีสิทธิ์ติดตามนะแล้วก็เอาคืนซึ่งทรัพย์สินของตน จากบุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้ ก็คือบางทีเราก็ให้คนอื่นยึดถือไว้เนื่องจากว่าเขาอาจจะเราอาจจะมีสัญญาเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็มีสิทธิ์ที่จะติดตามนะจากบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะยึดถือไว้อย่างเงี้ยหรือเขาเคยมีสิทธิ์แต่พอมันหมดสิทธิ์น่ะเช่นหมดสัญญาต่อกันอย่างเงี้ยก็เขายังไม่คืนเราเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ติดตามและเอาคืนอย่างเงี้ยนะก็คือไปฟ้องร้องไปอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้เขาส่งมอบอย่างเงี้ยไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้ และนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์อะไรอีกสิทธิ์ที่จะขัดขวางมิให้ผู้อื่นสอดเข้ามาเกี่ยวข้องในทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ขัดขวางคืออะไรนะขัดขวางก็คือเกิดถ้าเกิดบางทีบางครั้งเนี่ยบางทีทรัพย์ ทรัพย์สินบางตัวเนี่ยนะ มันเกิดมีคนอ้างอ้างอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของหลายคนไง พออ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของหลายคนเราเนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่าเรามีสิทธิ์ดีกว่าเขาเนี่ยนะเราก็ต้องใช้สิทธิ์ขัดขวางไม่ให้คนอื่นเนี่ยนะเข้ามาเกี่ยวข้อง <coughs> กับทรัพย์สินนั้น โดยมิชอบเช่นมาอ้างสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่นะทั้งๆที่ว่าเราได้สิทธิ์มาอย่างถูกต้องอย่างเงี้ยแต่เขาก็เขาก็อ้างว่าเขาได้สิทธิ์เนี่ยนะต่างคนต่างอ้างการได้สิทธิ์อย่างเงี้ยมันก็ต้องมาพิสูจน์สิทธิ์อีกก็คือต้องนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการทางศาลนะเพื่อที่จะให้ชี้ขาดนะชี้ขาดว่าใครควรจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อย่างเงี้ยนะมันมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก เนี่ยก็เป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์นะฮะทีนี้กรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นะเมื่อเป็นสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเราจึงบอกว่าโอ้กรรมสิทธิ์ในเหนือทรัพย์เนี่ยมันมันทำให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยทำอะไรกับทรัพย์นั้นก็ได้ นะจะใช้สอยจะจะทำลายทรัพย์นั้นก็ได้ไม่อยากจะใช้ก็ทำลายแต่การทำลายต้องระวังนะถ้ามันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอย่างเช่นบอกว่าอาบ้านของฉันฉันไม่พอใจฉันจะเผา แต่ไอการเผาบ้านของตนเองนะถามว่ามีสิทธิ์เผาไหมมีแต่พอเผาแล้วนะ ถ้าเกิดมันลามไปยังบ้านคนอื่นนะคุณเสร็จนะ อันนี้เป็นคดีอาญาเลยนะครับบางทีเนี่ยไปไปเผาทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วแม้แต่ว่า ตระเตรียมการเผาวางเพลิงเผาทรัพย์นี่ก็ก็ถือว่าผิดแล้วนะเอากฎหมายเอาโทษแล้วเพราะว่ามันรุนแรงนะเรื่องของการเผาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำลายทรัพย์สินของตนเองนั้นไม่ใช่ว่าตนเองจะมีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ทำลายนึกไม่พอใจทำลายโคมคามเลยไม่ได้นะตรงนี้ต้องต้องต้องตระหนักเลยนะนะอันนี้เรื่องของกรรมสิทธิ์นะคราวนี้ประเด็นอีกตัวหนึ่งนะเรื่องของสิทธิครอบครองเนี่ย ประเด็นของเรื่องของสิทธิครอบครองเนี่ยที่ที่ผมบอกว่ามีเหนือนะทรัพย์ที่เป็นทั้งอสังหาและก็สังหาด้วย กรณีเรื่องของสิทธิครอบครองเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นใหญ่ ประเด็นใหญ่ยังไงครับ ที่บอกว่าเป็นประเด็นใหญ่ก็คือว่ามันมีเหนือทั้งตัวที่เป็นอสังหาและสังหา คราวนี้จะโดยเฉพาะประเด็นที่มีอยู่เหนืออสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ดินเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ดินนะฮะ ที่ดินบางแปลงนะมีกรรมสิทธิ์ได้ครับ ที่ดินบางแปลงไม่มีกรรมสิทธิ์นะ มีแต่สิทธิ์ครอบครองครับมีแต่สิทธิ์ที่ครอบครองเห็นไหมสังเกตไหมฮะที่ดินเนี่ยนะแปลงไหนที่บอกว่ามีกรรมสิทธิ์นะแปลงนั้นนะจะต้องมีโฉนดนะที่ดินแปลงใดที่ไม่มีกรรมสิทธิ์นะอาจจะไม่มีเอกสารกำกับเลยก็ได้ นะที่เราเรียกว่าที่ดินมือเปล่า แต่ที่ดินมือเปล่าบางบางบางประเภทก็มีเอกสารกำกับอีก เอกสารตัวไหนกำกับครับอย่างสคอย่างเงี้ย สมัยนี้ไม่มีแล้วนะใบสคหนึ่งนะ ใบที่แสดงสิทธิการครอบครองอันนี้ต้อง ไป เรียนเพิ่มในประมวลกฎหมายที่ดินนะประมวลกฎหมายที่ดินก็จะนะแยกแยะให้เห็นว่าสิทธิเหนือเหนือเหนือที่ดินนะนะสิทธิประเภทใดนะในสิทธิในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบางตัวมีกรรมสิทธิ์ก็คือทางรัฐออก เอกสารสิทธิ์คือโฉนดให้อันนั้นนะคือกรรมสิทธิ์แต่ถ้าเกิดที่ดินแปลงใด ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดกำกับนะนะมีแต่อย่างเงี้ยสคหนึ่งมีแต่นสสามมีแต่นสสามกอย่างเงี้ยนะมีแต่ครุฑครุฑดำครุฑแดงอย่างเงี้ยครุฑเขียวนะถ้าเป็นครุฑ ครุฑดำนี่ก็คือนสสามนะ ถ้าเป็นครุฑนะครุฑเขียวก็คือนสสามกนะถ้าเป็นครุฑครุฑแดงนะฮะ ครุฑแดงนี่ก็คือโฉนดนะเพราะฉะนั้นดูดูดูถ้าเกิดสังเกตอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยนะก็คือเอกสารที่เกี่ยวกับที่ดินเนี่ยนะถ้าเป็นอ่ะเอกสารที่เป็นตราครุฑสีแดงอย่างเงี้ยเอานั่นแหละคือกรรมสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นสังเกตตรงนี้ให้ดีแล้วแยกแยะให้ออกว่าที่ดิน มี มีเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์อยู่สองตัวนะในส่วนของสิทธิ ครอบครองนะครับคราวนี้ไอ้ตัวสิทธิครอบครองเนี่ยนะมันก็ มี วิธีการในการทำความเข้าใจอย่างไร ซึ่งคนที่เรียนกฎหมายใหม่ๆเนี่ยนะผมผมเชื่อว่า ค่อนข้างจะทำความเข้าใจยากนิดนึงนะเพราะว่ามันจะไปพันกับไอ้การการที่เรา มีทรัพย์สินอะไรอยู่ในมือ นะคราวนี้ไอ้การที่มีทรัพย์สินอะไรอยู่ในมือเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับคดีอาญานะอย่างเรื่องของยักยอกอย่างเงี้ยนะเรื่องของการลักทรัพย์ยักยอก การวินิจฉัยประเด็นเรื่องของลักทรัพย์ยักยอกเนี่ยมันอยู่ที่อ่า เรื่องของการครอบครองนะถ้ามีสิทธิ์ครอบครองอย่างเงี้ยนะแล้วก็ การถ้าเกิดไปยักยอกไปเอาทรัพย์เข้าไปมันก็กลายเป็นความผิดฐานยักยอกเนี่ยแต่ถ้าเกิดไม่มีสิทธิ์ครอบครองนะเขาให้ยึดถือไว้ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเงี้ยหรือยึดถือแทนคนอื่นเขาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถ้าเอาเอาทรัพย์เข้าไปอย่างเงี้ยก็เรียกว่าลักทรัพย์เลยเห็นไหมความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นลองทำความเข้าใจเรื่องของสิทธิครอบครองซึ่ง ในคลิปนี้ก็คงจะนะเวลามันไม่พอแล้วมันจะยาวมากนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสิทธิครอบครองกับสิทธิที่เหลือนั้นต้องยกไปไว้ในคลิปต่อไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะก็ทบทวนนิดนึงนะก็คือเรื่องของเนี่ยกรรมสิทธิ์เนี่ย เป็นสิทธิ์ที่ใหญ่นะแล้วก็มีนะมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชอย่างไรก็หนึ่งสามสามหกนะไปทบทวนนะหนึ่งสามสามหกจำได้ก็ดีนะฮะจำได้ทำความเข้าใจให้ดีแต่ละตัวแต่ละตัวหมายความว่ายังไงนะแล้วก็โครงที่ผมได้ให้ไว้นะครับเบ็ดกำครองพาอาเหนือเก็บติด เอาละครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน